พร้อม
พร้อม
มาโรงเรียนพร้อม
ลมสีเทาพร้อม
สามสี่หนึ่งสองสาม
ฉันเฝ้าถามความสุขอยู่ที่ไหนใช่ที่เขาเดินผ่านฉันเข้ามาบอกกับฉันขอร่มสักคันแต่ว่าที่มือเขาก็มีหนึ่งอัน ก็แปลกใจท่ามกลางหยดฝนโปรยปราย ก็แปลกใจท่ามกลางหยดฝนโปรยปราย เขาก็ถามว่าอยากสุขไหมลองหุบลมในมือสักพักหนึ่งและเงยหน้ามองวันเวลา มองหยดน้ำที่มันกระทบก็ยังเปียกอยู่ใช่ไหม หรือไม่มีฝน หรือไม่มีคนสองครั้ง บนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอน ถ้ามองจากตรงนี้เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่างสว่างอาจจะมีฝนก็เป็นพายุก่อหรือลมลอยเปลวอยู่แค่นั้นสุขที่เคยเดินทางตามหามานานไม่ได้ไกลที่ไหนอยู่แค่นี้เอง ยิ้มฉันยิ้มมากกว่าทุกครั้ง สุขที่ฉันตามหามาแสนนานอยู่ตรงนี้แค่เพียงเข้าใจอย่าไปยึดถือมันและกอดไว้ก็แค่ลมเท่านั้นหยุดเท่านั้น ลมสีเทา
หลานพ่อขุนพร้อม้
พร อม
สามสี่หนึ่งสองสาม
ลานต่อคน ใจการม รู้คนสังคม นิยมกีฬา ปัญญาสังคม สีแดงสู้สู้
สีเหลืองน่ารักพร้อมสามสี่หนึ่งสองสาม
พร้อม สีแดงน่ารักคือเวลาเล่นสีแดงใจเย็นเวลาเล่นนะหักนะหักสีแดงน่ารักคือเวลาเล่นสีแดงใจเย็นเวลาเล่นน่ารักน่ารักเวลาน่ารัก
สู้ซ่าพร้อม สามสี่หนึ่งสองสาม
โซ ซา โซซาซาปากาปากาเกปาโซเซเซปากเกปากากาสีแดงโซซานักกีฬาเซ็กซี่พอเชียร์เสียงดีเซ็กซี่โซซาโซซา
เจ้านกน้อยพร้อมสามสี่หนึ่งสองสาม
ก็ยัง หา หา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  อากาลีลีลีอากาลู อากาลูลีนะ ไอ้กายกายไปสมเลนสมเลนสม
ยอดเยี่ยมพร้อม
พร้อม
สามสี่หนึ่งสองสาม
ยอดเยี่ยม ยิ่งใหญ่ เกรียงไกร เก่งกล้า ท้าทาย เซ็กซี่ โหดเด มีเสน่ห์ ไม่ขี้เหร่ สีแดง ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรเก่งกล้าอาภัยเซ็กซี่หุ่นดีมีเสน่ห์ไม่กิเลสีแดงหนึ่งสอง L I I D วันนี้ขอจบแล้วนะครับ วันนี้จะเป็น เรดสีแดงนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย